ค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งมีปัญหานะคะ ตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ ตื่นมาเล่นนะคะ Socialcam แต่เล่นไม่ได้นะคะ ปัญหามันมีอยู่ตรงนี้ค่ะ เชิญเข้ามาดูนะคะ เราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปของพี่กุ้งใช่ไหมคะ พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเลื่อนไปตอบนะคะ ที่แฟนคลับต่างๆ หรือไปกดนั้นนะคะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้เด้งออกโปรดดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้ง เราก็กดเข้าไป นะคะ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้น ของพี่กุ้งแบบนี้ เห็นไหมคะ พี่กุ้งก็จะไป ตอบนะคะ ปุ๊บ นี่มันเป็นแบบนี้ มันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของพี่กุ้งมากนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งมีแฟนคลับนะคะ ที่รอพี่กุ้งตอบคำถามอยู่นะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะรู้ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ แล้วรู้ว่าของตัวเองนะคะเป็นแบบพี่กุ้งนะคะ ส่งข่าวให้พี่กุ้งด้วยนะคะ รู้สึกอึดอัดเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นทางเดียวที่จะติดต่อแฟนคลับได้นะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็มาแจ้งข่าวของพี่กุ้งก่อนนะคะ ปาฏิหาริย์เด่นดังรวยค่ะ